สวัสดีท่านผู้ชมและ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแซกบาร์เบอร์นะครับ ตัดผมสไตล์ช่างแซกวันนี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะมาสอนตัดรองทรงสูงนะครับ นะครับ ดูแค่หกนาทีนะครับ ผมก็ตัดเป็นเลยนะครับนะ นะครับ ทรงรองทรงสูงนี่ไม่ยากเลยนะครับ ให้ทุกคนนะครับ ก็ตั้งใจดูคลิปนี้นะครับ ตัดเป็นแน่นอนนะครับ ครับ ก็อันดับแรกก็มาดูที่ นายแบบของเราก่อนนะครับ เส้นผมนี่เป็นเส้นผมแบบ หยักศกนะครับผมอ่ะ ก็ไม่ต้องกลัวนะครับสำหรับใครที่ฝึกฝึกตัดนะครับ ไม่ยากครับตรงนี้นะครับ อันดับแรกครับผมขึ้นทรงด้วยเบอร์สองนะครับเราก็ ไถจากไถเอ่อไถจากด้านหลังก่อนก็ได้นะครับ หรือจะไถด้านไหนก็ได้ครับ แล้วแต่คนถนัดนะครับนะ ครับเราก็ขึ้นทรงเป็นกรอบทรงไว้ก่อนนะครับ นะครับ ภาษาช่างเขาเรียกว่ากรอบทรงนะครับ หรือว่าเป็นสร้างแบบ guideline ไว้ก่อนก็ได้นะครับ โอเคผมเบอร์สองไถขึ้นแบบนี้เลยนะครับนะไถตามผมเลยนะครับ ใครที่กำลังฝึกตัดผมนะครับ ดูดูดูคลิปนี้ครับผมมีความ มีความรู้แน่นอนนะครับ ใครยังไม่มีปัตตาเลี่ยนนะครับ ก็สามารถเข้าไปสั่งซื้อได้นะครับ นะผมทำคลิปอธิบายไว้แล้วว่าปัตตาเลี่ยนไหนดีนะครับ ลองไปกดดูกันได้นะ ดูย้อนหลังดูนะครับ อันดับที่สองนะครับ ใช้ปัตตาเลี่ยนนะครับ ดันคันโยกขึ้นให้สุดนะครับ แล้วก็สะบัดท้ายทอยแล้วก็ ช่วงตีนจรนะครับนะสะบัดแบบนี้เลยสะบัดตามผมเลยนะครับ สะบัดทิ้งไว้แบบนี้เลยนะครับ ไม่ต้องสูงมากนะครับ ถ้าสูงมากมันจะ มันจะกินขึ้นไปสูง แล้วทีนี้มันจะทำให้ไม่ค่อยสวยนะครับ อันดับที่สามนะครับนะอันดับที่สามคือการใส่ฟันรองเบอร์ ศูนย์จุดห้า นะครับ ถอยคันโยกลงนะครับ แล้วเราก็เก็บนะครับรอยเชื่อม ระหว่างที่เรา ตัดแบบ ปัตตาเลี่ยน ดึงคันโยกขึ้นเมื่อกี้นะครับ เก็บรอยเชื่อมมันนะครับ มันก็จะเริ่ม เริ่มเริ่ม เริ่ม smooth ขึ้นนะครับผม เริ่มไม่มีรอยต่อแล้วเห็นไหมครับ สังเกตดูนะครับ มันจะเริ่ม ขึ้นเป็นเงาสวยแล้วนะครับ จากที่เมื่อกี้เราสะบัดทิ้งไว้นะครับ แล้วเราก็มาเก็บ นะครับ ศูนย์จุดห้า นะครับ ถอยคันโยกลงนะครับ ฟังดีๆนะครับ ผมจะพูดว่า ถอยคันโยกลงนะครับ ก็คือการการคันโยกอ่ะที่มันอยู่ข้างๆของปัตตาเลี่ยนนะครับ เราก็ถอยลงนะครับ เพื่อ เพื่อจะ ตัดก่อนตัดอย่างเงี้ย เราก็ต้องถอนคันโยกลงก่อนนะครับ ต่อไปอันดับที่สามนะครับ ใช้ฟันรองเบอร์หนึ่งนะครับถอยคันโยกลงนะครับ แล้วก็เก็บ ครับอันนี้คือเก็บสุดท้ายแล้วนะครับ เราจะเก็บ เก็บสุดท้ายนะครับ ก่อนที่เราจะไปซอยด้านบนแล้วก็กันขอบแล้วก็เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยนะครับ นี่ครับผมเบอร์หนึ่งถอยคันโยกลงนะครับ เก็บตัวที่มันยังดำอยู่นะครับมันเป็นรอยเชื่อมระหว่าง ศูนย์จุดห้า กับเบอร์สองนะครับ ครับถ้าใครฟังนี่อย่างงงนะครับนะ ครับผมก็ค่อนข้างที่จะอธิบายแบบ ใส่ตัวฟันรองอย่างเงี้ยครับมัน มันก็หลายเบอร์นะครับแล้วก็ต้องตั้งใจฟังดีๆนะครับ โอเคครับผมเราว่าไล่เบอร์อะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วทีนี้เราจะมาลด เนื้อผมด้านบนนะครับ อันอันนี้ผมใช้เป็นกรรไกรตัดด้านหน้านะครับ เราก็ทำตามแบบนี้ได้เลยนะครับ เรา เราเราดูในแบบเราว่าเราจะเอาสั้นแค่ไหนนะครับด้านหน้าเราก็ตัดไปนะครับ การยกตัดเนี่ยมันดีอย่างหนึ่งมันจะทำให้ไม่เกิด เป็นรอยตัดที่มันชัดนะครับถ้าเกิดเรายกหวีขึ้นแล้วตัดแบบนี้มันจะดูแบบเป็นธรรมชาตินะครับเวลาปล่อยลงมาแล้วมันจะดูเป็นธรรมชาตินะครับ ถ้าเราตัดตรงๆเลยเงี้ยมันไปไล่เก็บยากนะครับไล่เก็บทีหลังยากนะครับ นะครับผมก็จะมาซอยปลายนะครับ รู้สึกว่า หัวนี้นะครับจะไว้ด้านบนยาวหน่อยนะครับผมก็จะซอยแค่ปลายๆนะครับ ครับจะไม่เอาออกเยอะนะครับ ครับนี่ก็เริ่มสวยแล้วนะครับเริ่มเข้ารูปแล้วครับ ซอยปลายๆนะครับ รองทรงสูงครับตัดไม่ยากครับถ้าใครเข้าใจนะ ครับ ใครยังไม่เข้าใจก็สามารถย้อนกลับไปดูคลิปนะครับย้อนกลับไปดูคลิปต้นๆได้นะครับนะ สุดท้ายครับผมกันขอบเก็บงานครับ ครับกันขอบควรมีไว้สักตัวนะครับนะตัวนี้ผมซื้อมาประมาณสามร้อย สามร้อยห้าสิบกว่าบาทนะครับ สามร้อยห้าสิบ ในแอป Shopee Lazada ก็มีขายนะครับ นี่ครับผม ก็กันขอบนะครับ ตัวนี้ผมจะไม่ได้ ไว้จอนะครับผมจะเอาจอนออกเลยนะครับ เพราะว่าผมจะ ไล่เฟดหน่อยๆนะครับอ่ะ ผมจะตัดแบบรองทรงแบบไล่เฟดด้วยนะครับมันจะสวย มันจะสวย สวยกว่ารองทรงธรรมดาที่ว่าแบบมันทิ้งจอนลงเนี้ยมันจะไม่ค่อย ไม่ค่อยชอบอ่ะแล้วแต่สไตล์ใครสไตล์มันนะครับ แต่สไตล์ผมผมจะตัดรองทรงแบบประประมาณนี้นะครับมันจะดูแบบ ดูสะอาดดูสวยครับ นี่ครับผมก็ประมาณนี้ครับ เสร็จเรียบร้อยครับผม นี่ครับผมสวยไหมครับนะ นะครับก็ลองไปฝึกกันดูนะครับใครที่กำลังฝึกตัดผมนะครับก็เป็นกำลังใจช่วยนะครับ ครับผมก็เป็นเอาผมก็เอาใจช่วยนะครับให้ ประสบความสำเร็จเร็วๆนะครับนะ ใครที่อยากเรียนรู้นะครับ ก็เข้ามาดูคลิปผมบ่อยๆนะครับ เข้ามาติดตามผมบ่อยๆนะครับ สุดท้ายนี้ก็ใครที่ยังไม่กดติดตามนะครับ ก็ฝากกดติดตามช่องไว้ด้วยนะครับ ขอคนละหนึ่งไลค์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำช่องนะครับผม โอเค เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ บ๊ายบาย